สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพจสี่สหายทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาดูการแชร์มุมมองนะคะ คู่ทองคำประจำวันพฤหัสที่ สิบสอง กันยายนกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ time frame day เลยแล้วกันวันนี้นะคะ month week ยังคงเหมือนเดิมก็คือราคานะคะยังคง อี เอ็ม เอ ยังคง support แนวโน้มการดันราคาขึ้นยังคงมีอยู่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูใน time frame day time frame day นะคะ เมื่อวานแม้ราคาจะปรับตัวขึ้นมาเนาะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะชนะแนวต้านอันแข็งแกร่งของเราขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็กรอบด้านล่างก็ยังคงอยู่นะ เพราะฉะนั้นภาพ day ชัดเจนมากเลยนะคะ แม้ว่าปัจจุบันเนี้ย อี เอ็ม เอ จะ support อี เอ็ม เอ Day support ในการดันราคาขึ้นต่อนะคะ แต่ว่าราคายังวิ่งอยู่ในกรอบของการ sideway นั่นเอง ทีนี้เราไปดูกันว่าการ sideway ชุดนี้ แนวโน้มนะคะ การที่จะเป็น sideway เพื่อดันราคาขึ้น หรือจะปรับตัวลงนะคะ โดยไปดูที่ สี่ ชั่วโมงกัน มาพอเราปรับราคามาดูที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ในกรอบบนล่างตรงนี้นะคะ สี่ ชั่วโมงชัดเจน อี เอ็ม เอ ตัดกลางแบบนี้นะคะ เป็นการบ่งบอกได้ว่าราคาเกิดการ sideway นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เมื่อวานราคาดันขึ้นมาถึงตรงนี้เนาะ เราไปดูใน time frame เล็กๆกันค่ะ พาดูเมื่อวานสักนิดหนึ่งนะคะ เมื่อวานราคาเมื่อดันตัวมาถึงบริเวณ area นี้เราจะเห็นว่าใน time frame เล็กๆนะคะ บริเวณตรงนี้เกิดสัญญาณ Classic Divergence เกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆลองย้อนไปดู แล้วก็ราคามีแนวรับชุดนี้ใช่ไหมถ้าราคาจะดันตัวขึ้นต่อแน่นอนค่ะว่า เมื่อเกิดสัญญาณ bullish hidden divergence แบบนี้นะคะ ถ้าการเคลื่อนที่ขึ้นชุดนี้จะยังขึ้นต่อนะ การขึ้นทั้งหมดชุดนี้นะคะ การเกิดสัญญาณ hit ชุดนี้ควรจะต้องส่งราคาไป new high จะบ่งบอกได้ว่าชุดนี้เป็นการเคลื่อนที่ชุดเดียวกัน แต่ปรากฏว่าราคานะคะฮิตแล้วไม่ new high สิ ติดนะคะ supply ชุดนี้แล้วมีการพักตัวนะคะทำให้ราคาเนี่ยบ่งบอกได้ว่าราคาชุดการขึ้นชุดซ้ายเนี่ยจบแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการพักตัวที่แนวรับแบบนี้ โอกาสการที่ราคาจะดันตัวลงนะคะ ก็คือการข้าม segment เนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยนะคะ แล้วราคาก็มีการปรับตัวลงมาใช่ไหมตอนข่าวเนี่ยมีดีดอย่างแรงเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ปรับตัวกลับลงมาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองนะคะที่ให้เพื่อนๆเอาไว้ใช้นะคะดูได้ในการที่ราคาอาจจะจบการเคลื่อนที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ดูว่าถ้าลงมาฮิตแล้วไม่ไปต่อตามทิศทางนะคะ ราคาจะเกิดการพักตัวแล้วปรับทิศทางก็คือชุดฝั่งซ้ายจบแล้วนั่นเองนะคะอ่ะโอเค อันนี้เป็นภาพของอ่าเมื่อวานนะคะ ก็ใช้ได้กับทุกชุดเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูกัน พอราคาปรับตัวลงมาใช่ไหมคะ จากจุดนี้ ราคามาติดอยู่ที่แนวรับค่ะบริเวณตรงนี้นะคะ ยังไม่หลุดแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยก็มี ไอ้เจ้าราคาสำคัญของเรา สองพันห้าร้อย อยู่บริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นสีส้มนะ สีส้มมีแนว มีแนวรับเกิดขึ้นแล้ว เอ้ย สี่ชั่วโมงมีแนวรับเกิดขึ้นแล้วนะคะ ส่วน หนึ่ง ชั่วโมงเมื่อวาน high นี้ก็ไม่ผ่านกัน อ้าว เกิดกรอบของการ sideway อีกแล้วนะคะ ทีนี้ภาพของ สี่ ชั่วโมงนะ เรามาดูกัน ใน สี่ ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานราคาชุดนี้เราก็มี supply เกิดขึ้นบวกกับแนวต้านนะคะ ทั้งหมดทั้งชุดตรงนี้เลย ถ้าราคาปัจจุบันจะเป็นรูปแบบไหนได้บ้าง สิ่งแรกก็คือ ถ้าราคาชุดนี้นะคะ ที่มาติดอยู่ที่แนวรับ ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ในกรอบของการ sideway นะ ถ้าราคากลับขึ้นมาที่บริเวณ area แนวต้านตรงนี้อีกนะคะ แล้วใน time frame เล็กๆก็ได้ค่ะ เกิดสัญญาณ classic div ซึ่งสัญญาณ classic div เนี่ยจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดอาจจะไปเกิดใน time frame เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรารอดูนะคะ แล้วราคาสามารถที่จะทำลายแนวรับนะคะ หรือเกิดการเป็นภาพแบบ เอ็ม สิบห้า เมื่อกี้เนาะ ที่ราคามีการลงมาใช้แนวรับนะคะ เกิดสัญญาณ hidden แล้วไม่ไปต่อตามเดิมแบบนี้นะคะ โอกาสที่ราคาจะพักตัว แล้วทำลายชุดแนวรับนะคะ แล้วก็เกิดการข้าม segment ปรับตัวกลับลงมาต่อได้นั่นเอง อ่ะ อันนี้คือภาพที่หนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ โอเค เมื่อราคามาถึงแนวรับนะคะ ถ้าเกิดภาพนี้เราอาจจะต้องปรับตัวกลับลงมา ซึ่งใน สี่ ชั่วโมงยังคงมีแนวรับของ สองพันห้าร้อย อยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าแนวรับชุดนี้นะคะ ราคาจะไปต่อแน่นอน รับแข็งแรงขนาดนี้อาจจะเกิดการเป็นไงคะ พักตัวนะคะ พักตัว พักตัว ไม่สามารถชนะไฮได้ อาจจะเกิดการหลุดข้ามลงมาได้นั่นเอง อ่า หรือถ้าหลุดไม่ได้นะคะ มีราคาปรับตัวมา แล้วเกิดสัญญาณที่ราคาเริ่มออกข้างไม่ new low ปึ๊บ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 ชุดนี้นะคะ อึ๊บ อ่า แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะดันตัว sideway ต่อในกรอบนี้นั่นเอง ก็ตรงบริเวณ area จุดนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆลอง confirm กันดูนะคะ ซึ่ง อ่า โอเค ภาพณปัจจุบันก็จะเป็นประมาณนี้กับ สอง ของ สี่ ชั่วโมง ถ้าราคาชุดนี้นะคะ ที่เขาปรับตัวขึ้นมา วิ่งกลับขึ้นมาที่แนวรับได้ ใช่ไหมคะ ราคามีการพักตัวออกข้างบริเวณนี้นะคะ ที่แนวรับ แล้ว อี เอ็ม เอ Support ก็มีโอกาสเช่นกัน ที่ราคาจะอย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดันตัวขึ้นแบบนี้ได้ เหมือนกันข้ามทำลายขึ้นไปเลยนะคะ อ่ะ โอเค เป็น สอง มุมมองใน สี่ ชั่วโมงนะคะ ไปขยับ ขยับไปไหนดี อ่ะ อันนี้ อันนี้ไว้ข้างๆนะคะ โอเค เป็น สอง มุมมองนะคะ ที่ ที่ ที่เรามี ทีนี้เรามาดู สี่ ชั่วโมง เราได้ภาพมุมมอง สอง มุมมองแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพชุด confirm ขออนุญาตลบ จะได้เอาอันนี้ขึ้นมาไว้ตรงนี้แทนนะคะ โอเค อ่ะ เรามองกันแค่ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็น สอง มุมมอง ทีมน้ำเงินและทีมแดง โอเค ไปต่อกันที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ พอเป็นภาพของ หนึ่ง ชั่วโมง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะเห็นว่าตอนนี้ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ราคามาติดอยู่ที่บริเวณ area แนวต้านเช่นกันนะ แล้วราคายังไม่สามารถดันตัวผ่านไปได้ มี อี เอ็ม เอ กดอยู่ใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสนะที่ราคาชุดนี้จะเป็นอย่างชุดที่บอกไว้เมื่อกี้เนาะ ก็คือว่าราคาปรับตัวลงมาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแนวรับสำคัญ ชุดนี้อาจจะดันราคาขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าชุดนี้ผ่านไม่ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงต่อ ซึ่งการปรับตัวลงมาตรงชุดนี้อย่างที่บอก ถ้าเกิดสัญญาณการกลับตัวตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะต้อง follow แล้วก็ดันราคากลับไปหาข้างบนอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าราคาชุดนี้นะคะ ที่เขาปรับตัวอยู่ตรงนี้ไม่ผ่าน ปรับตัวกลับลงมาที่บริเวณแนวรับนะคะ แล้วเกิดสัญญาณการพักตัวที่ไม่ทำไฮชนะได้นะคะ ก็มีโอกาสจะดันราคาทะลุกลับลงมานั่นเอง โอเค ภาพมุมมองวันนี้จะเป็นประมาณนี้เลย เพราะว่าเรากำลังเทรดอยู่ในกรอบของการ sideway นั่นเองนะคะ ซึ่งต้านนี้ก็เป็นต้านสำคัญเนาะ มีโอกาสที่ราคาอาจจะปรับตัวลงมานะคะ แล้วก็มาใช้โซนด้านล่างด้วยก็ได้ อันนั้นเป็นมุมมองของภาพที่กว้างขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ในกรอบนี้กันก่อน กรอบของของ day ตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แล้วก็ยังจะมีกรอบของ สี่ ชั่วโมง เส้นสีเหลืองนะคะ อีก ถ้าชุดนี้ผ่านไม่ได้ ก็จะ sideway อยู่ในกรอบกรอบนี้อีกเหมือนเคยนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเลยเอาเป็นแนวรับแนวต้านไว้แล้วกัน แล้วก็เพื่อนๆลองกลับไปดูแล้วกันนะคะ ว่าชุดการ confirm ของแต่ละชุดเนี่ยเป็นยังไง แนวรับของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือยังเป็นยังคงเป็นชุดนี้นะคะ ถ้าเกิดราคาดันขึ้นมาไม่ผ่านก็ confirm ชุดนี้นะคะ ในการที่จะดันราคากลับลงมาได้ ส่วนใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกราคายังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ ชุดนี้ ถ้าราคาสามารถนะคะ ข้ามแนวรับแถวๆตรงนี้ลงมาได้ ตีเป็นกรอบไว้ละกัน ไปดูใน สิบห้า นาที อ่ะ โอเค ถ้าเขาสามารถทำลายนะคะ ชุดนี้มาได้ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงเนาะ แต่ใดๆก็ตามยังคงมีกรอบใหญ่ๆตรงนี้อยู่ด้วยนะคะ อ่ะ อาจจะเป็นภาพแบบปึ๊บ พักตัว พักตัว ไม่หลุดนะ กลับอีกรอบ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะคะ ทุกรับทุกต้านอาจจะต้อง เอ่อ มีการทำกำไร เก็บทำกำไร หรืออาจจะต้องเกิดการกันทุนใดๆก็ตาม ตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปไหม สรุปนะคะ สี่ ชั่วโมงอยู่ในกรอบของการไซด์เวย์นะคะ ถ้าราคาดันมาถึงแนวต้าน เกิดสัญญาณการกลับตัวนะคะ เราอาจจะปรับตัวลงมา เกิดการ follow ลงมาได้นะคะ มีแนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าดันราคาขึ้นมาแล้วชุดนี้นะคะ แล้วราคาอ่ะมาให้เขามาพักบนๆหน่อย พักบนๆตรงนี้พักบนๆ พักบนๆแถวๆแนวต้านนี่แหละ แล้วก็ดูแล้วมีแรงนะคะ อี เอ็ม เอ ยังคงรับ support อยู่ ชุดนี้มีโอกาสดันราคาทะลุแนวต้านขึ้นได้นั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ปัจจุบันเราอยู่กันใน หนึ่ง ชั่วโมงละกันนะคะ ถ้าชุดนี้ มีโอกาสดันราคาปรับขึ้นมาหาข้างบนได้ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ชุดนี้ก็นี่เลย หลุดรับแถวแถวนี้เมื่อไหร่นะคะ ก็ เราก็ตามลงมา ตามลงมาปุ๊บ ไม่หลุดรับนี่ขึ้นอีก อ่ะ sideway นั่นเอง โอเค ยังไงก็ วันนี้น่าจะ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้แหละนะคะ ให้ราคาชัดสำหรับใครที่ไม่ชอบเทรดการ sideway ก็รอให้ราคาชัดเจนนะคะ แล้วค่อยเข้าเทรดนั่นเองสำหรับวันนี้มุมมองจะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะเอ่อเข้ามาฟังนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยที่สนใจในเพจเรายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ